ครับครับผมเดี๋ยวครับผม อันนี้เป็นผบทบนะผม เดี๋ยวมาม่าเอาเข้าบัญชีมาม่าให้หมดเลยนะฮะ มาครับวันนี้ในฐานะที่วันนี้ลูกชายนะครับที่เป็นที่รักของทุกๆคนเลยนะครับเชื่อว่าส่วนหนึ่งนะครับต้องมาจากมาม่าที่คอยอบรมสั่งสอนแล้วก็เลี้ยงดูน้องไบรท์เป็นอย่างดีนะครับจนทำให้ไบรท์เป็นคนแบบนี้เป็นคนที่น่ารักแบบนี้และเป็นคนดีแบบนี้ครับในวันนี้วันเกิดเอ่อยังไม่ถึงวันเกิดและการอวยพรล่วงหน้าสำหรับวันเกิดลูกชายคนนี้หน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับอ่ะห้าสี่สามสอง เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรมาไม่ผิดผมผิดเองอ่า
รู้สึกประทับใจและดีใจจนพูดไม่ออกจริงๆไบร์ทมีความสุขอยู่แล้วล่ะ
โอเค อ่าครับผม ครับ
ในเมื่อเจอป้าๆพี่ๆน้อง
มามามา พี่พี่น้องๆพี่พี่น้องๆมา
ๆมีความสุขไหม ใช่ไหมครอบครัวใหญ่ด้วย
ครับ ครับครับมามา
ก็ ขอให้ตั้งใจทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน โอเคไหม พอแล้ว
โอเคป่ะโอโอเคอ่ะ
หมอม้าบอกอุตส่าห์คิดสคริปต์ทั้งคืน
มาขออนุญาตครับโอ้มาจดไว้เต็มมือเลยเนี่ย แต่ยังพูดไม่หมดเลยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หอมแก้มมาม้าหน่อย
นะ
เอ อวันเกิดทั้งที
ถ่ายดีๆนะ
เออ เออ เป็นไง เอามาเอามาหอมคืนลูกชายหน่อย อยากได้ภาพ ขอเสียงปรบมือให้กับมาม่าด้วย นี่แหละครับคือครอบครัวนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดมาเป็นไบร์ทแบบนี้เพราะมีคุณแม่ที่น่ารักแบบนี้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
มาม่าอย่าลืมเก็บนะก้อนนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะ
ไบร์ทไม่เอาจริงๆด้วยเหรอพวกเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ถ่ายรูปก่อน เอาเมื่อกี้เห็นใน วี ที อาร์ คุณคุณนะ